โอ้โห ก็กราบสวัสดี มิตรรักแฟนรถซิ่ง ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง FREESYLY RACING นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับ เป็นรถของเสี่ยบอลสอบพาณิชย์นะครับ คันนี้เป็น เค อาร์ ตัวไหนครับ
อ่าเป็น เค อาร์ ตูดเป็ด
ตุดเป็ดนะครับ
อ่าเขาเรียกตูดเป็ด
เค อาร์ ตุดเป็ดนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกก็เป็นประกับคันเร่งครับ
ครับตัวนี้เป็นประกับ Honda ซี อาร์ นะครับเป็นประกับรถวิบากนอก
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ซื้อมือสองพันห้าครับถ้าของใหม่ก็อยู่ห้าพันกว่าบาทตัวนี้เป็นมือสองได้มือสองมาถูก
มือสองนะครับ มาที่ปั๊มบนครับ
ครับก็เหมือนเดิมปั๊มบนก็เป็นบัมโบอิตาลีตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเบอร์สิบห้า เหมือนเดิมครับ
เบอร์สิบห้านะครับ
อ่า ก็ชุดนี้ก็อยู่ หมื่นเหมือนเดิมครับผมหมื่นกว่าบาท
หมื่นต้นๆนะครับผม ไล่มาที่ชุดล่างครับ
ครับชุดล่างคันนี้ก็แปลงเป็นชุดหน้าเล็กแล้วนะครับอ่าเป็น
ชุดหน้าของอะไรครับ
ชุดหน้าตัวนี้เป็นของทักซิโดคาวาซากิทักซิโดนะครับก็อยู่ตระกูลเดียวกันกับลีโอแต่จะต่าง
ทักซิโดนะครับ
คือลีโอหัวจับตัวขันยึดบังโคลนอยู่ด้านในครับตัวนี้จะอยู่ด้านนอกอยู่ด้านขอบ ก็ไม่ต่างต่างแค่นี้ครับนอกนั้นเท่ากันหมด
ครับผม อ๋อ
ก็ชุดนี้ก็ซื้อมาตอนนั้นพันกว่าบาทพันห้าเพราะว่าตอนนั้นลีโอหาไม่ได้ก็เลยเอาทักซิโดมาใส่
ครับ
ครับผม
ก็ไล่มาเป็น
ปั๊ม
ปั๊มล่างนะครับผม
ก็เป็นแบมโบ้ครับโลโก้เล็ก ปีเก่าครับผมตัวนี้ก็ไม่กี่บาทเพราะว่าไม่เน้น คันนี้ไม่เน้นเท่าไหร่
สายก็เป็นสายเอิญเหมือนเดิมครับ
เอิญครับใช้เอิญครับผม ก็จานก็เป็นจานเดิมมิลลิ่งไม่มีอะไรครับ
จานมิลลิ่งนะครับ ขอบก็เป็น
ดี ดี เหมือนเดิมครับใช้ ดี ดี
ดี ไอ ดี Japan นะครับผม เป็นปีอะไรครับ ขอบ
ตัวนี้น่าจะปีศูนย์แปดขอบตัวนี้ปีศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดนะครับ ยางนะครับผม
ครับก็เป็นบีโตนเหมือนเดิม
ยางบิดโตนนะครับ
ก็เน้นการขับขี่ครับเพราะว่า
เบอร์อะไรครับ
ตัวนี้สองสองห้าสิบเจ็ดครับ
สองสองห้าสิบเจ็ดนะครับ
ก็เป็นลายตรงก็เน้นการขับขี่ครับ
ลายตรงนะครับ เนี่ย ไล่มาก็จะเป็น ท่อครับผม
ท่อตัวนี้เป็นท่อเล็กเมืองนนท์
ท่อนาเล็กนะครับ
เล็กเมืองนนท์ครับตัวนี้เป็นสเปคพิเศษ ก็สั่งใส่รถแข่ง พอดีเลิกทำรถแข่งก็เลยจับมาใส่คันรถทิป
ก็ไล่มา ก็จะเป็นชุดหลังครับ
หลังก็สวิงอาร์มิเนียมธรรมดาก็แล้วก็มีดุมดุมใช้ดุมแดดครับดุมแดดแท้เบิก
ดุมเด็ดนะครับ
มือลิงเป็นของซูซูกิ
เอ่อเขาเรียกว่า
ขาตรง
รถเบานะครับ
รถเบาตัวนี้ตัวนี้คันนี้เป็นรถเบาครับ เมื่อก่อนทำรถเป็นรถเดิมเป็นรถหนักรถเดิมก็เลยมาแปลงใส่หูบนทำรถเบาครับ ก็ด้วยกระแสเนาะก็เลยทำ
ก็ไล่มาก็จะเป็น
เอาหลังก็ดีดีเหมือนกันครับเป็นสิบแปด
สิบแปดนะครับยางเป็นอะไรครับ
เป็นของสิบแปดอ่ายางเป็นแบนแหลกครับบินโตนแบนแหลก
โดนเป็นแหลกนะครับ
สองห้าศูนย์สิบแปดครับตัวนี้
ราคาเท่าไหร่ครับ ยาง
ยางตัวนี้อยู่สองพันห้าครับ
โอ้โห ยางก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโซ่นะครับ
ครับเป็น
โซ่สเตอร์
โซ่สเตอร์โซ่สี่หนึ่งห้าครับเป็นของ อาร์ เค แล้วก็สเตอร์เป็นสเตอร์งานจากร้านเล็กเมืองนนท์ครับลงกลึงเล็กเมืองนนท์เหมือนเดิม
อืม
ก็คันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากว่าเป็นรถทิป
นี่ก็จะเป็นโช้คหลังเป็นของอะไรครับ
แคสซี่ครับแคสซี่ตัวนี้
ตัวตัวแข่งนะครับ
อ่าเป็นตัวธรรมดาครับน่าอยู่พันพันปลายๆตัวนี้
อืม ตัวพันปลายๆนะครับ เกียร์โยงนะครับผม เกียร์โยงเป็นของอะไร
โยงจำไม่ได้ว่าของงานตัวไหนเพราะมันหลายปีแล้วตัวนี้พันกว่าบาท
อืม
ตัวนี้ข้อคันนี้ไม่เน้นเยอะ
หม้อน้ำล่ะครับผม
น้ำมีเนียมครับ
หม้อน้ำเป็นของของอะไรครับ
จำไม่ได้แล้วเพราะว่ารถคันนี้ทำประมาณห้าหกปีที่แล้วก็คือทำจบตั้งแต่นู้นเลยก็เลยไม่ได้ทำ
ก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็น
มันคลัตช์อิตาลีครับตัวนี้
มือคลัตช์ อิตาลีนะครับ
อิตาลีอิตาลีแท้สติกเกอร์หายแล้ว
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ของใหม่อยู่แปดพันกว่าบาทครับ
แปดพันกว่าบาทเลยนะครับ อือก็มาที่เครื่องนะครับผม
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเดิม
เครื่องเดิม
เสื้อ แต่เสื้อไม่ปอกเสื้อเป็นเสื้อเบิก
เสื้อเบิกนะครับอือ
เสื้อทองเบิกครับหนึ่งแปดห้าก็มีทำพอร์ตไอดีเสียนิดหน่อยแล้วก็มีคาบูเป็นคาบูฝาดำครับเป็นปากสามสี่
ฝาดำนะครับผม
ปากสามสี่ตัวเดียว
คาบูนี่ลูกเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ซื้อมาตอนนั้นเจ็ดพันกว่าบาท
อืม
ของใหม่
ของใหม่นะครับ เบิกใหม่เลยนะ
เบิกใหม่ครับเบิก
คันนี้ได้อุด อุดเขาเรียกอะไรนะพี่
อ๋อไม่ได้ล็อกวาล์วตัวนี้ไม่ได้ล็อกวาล์วก็เพราะว่า
พี่ ล็อกวาล์วนะครับอืมเขาเรียกว่าล็อกวาล์วเนาะ
ขี่ทริปก็ขี่สบายหน่อยถ้าล็อกวาล์วมันจะขี่ยากถ้าขี่ทางไกล
อืม ล็อกวาล์วกับไม่ล็อกวาล์วมันต่างกันตรงไหนครับพี่
ล็อกวาล์วรถจะรอรอบหน่อยหนึ่งก็คือต้องเขาเรียกว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนตามเขาบอกเขาว่า
อืม ครับ
ถ้ารอบได้วาล์วเปิดปั๊บรถจะไปเลยแต่ถ้าล็อกวาล์วก็คือเหมือนเราเปิดวาล์วไว้ตลอดเวลาคือรถคือเปิดปุ๊บก็ไปเลยไม่ต้องมารอวาล์วเปิดก็คือกระแทกคันเร่งแล้วออกได้เลย
อืม ครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ
ไม่มีอะไรมากก็
ชุดสีก็เป็นชุดสีเดิมใช่ไหมครับ
ชุดสีเดิมครับทำสีทำสี
ชุดสีเดิมทำสีนะครับ ราคารถก็ประมาณเท่าไหร่ครับผม ราคารถซื้อมา
ราคารถตอนนั้นซื้อซื้อสภาพมาปั้นก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
แล้วรวมปั้นเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับผม
เบ็ดเสร็จก็น่าจะมี แปดเก้าหมื่นได้ครับ
อืมแปดเก้าหมื่นเลยนะ
ก็ทำเรื่อยๆเพราะว่าทำเรื่อยๆไม่ได้ว่าทำทีเดียวปุ๊บปั๊บก็ทำเรื่อยๆเราอยากทำตรงไหนเราก็ทำทำไปเรื่อยๆ
คันนี้ก็ไปทริปไหนมาบ้างแล้วครับ
คันนี้ทริปไหน ไปงานทริปมะม่วง ไปภูทับเบิกแล้วก็ไป
อืม
ปีปีก่อนนู้นก็ไปน้ำไม่อาบ
น้ำไม่อาบนะครับ
ปีที่แล้วก็ไปงานของน้ำไม่อาบเหมือนกันครับปีที่แล้วก็วิ่งจากชัยภูมิภูทับเบิกก็ปกติครับไม่มีปัญหา
อืม ไม่งอแงนะครับ
ไม่งอแงครับไม่มีงอแงเพราะว่ารถคันนี้เน้นออกทริป
แล้วก็ไม่ได้ทำเวือหวามากนะครับ
ใช่ครับเพราะว่า ด้วยเรามีรถอีกคันหนึ่งที่เป็นรถแข่งเป็นรถแรงก็ เราก็เลยเอาคันนี้ไว้เป็นรถทริปดีกว่า
รถใช้งานนะครับ
เป็นรถใช้งานดีกว่า
รถขับเล่นนะครับ ก็ขออนุญาตฟังเสียงสักหนึ่งสเต็ปครับ โอ้โห โอเคครับ
ก็ประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมาก
อื้อหือ เสียงก็ แสบหูมากๆเลยครับ
ใช้งานเน้นใช้งาน
โอ้โห รถใช้งานแบบ อื้อหือ เสียง สุดจัดอะครับ ก็ มาให้พี่เขาออกตัวให้ชมสักหนึ่งผลงานนะครับ
ได้ครับผม
อือหือ สุดจัดอะครับคันนี้อืม โคตรแรงอะครับ มาอีกแล้วครับ โอ้โห ก็คือ เตะสองรอยอะครับน้องๆ โอเคครับ โอเคครับ
ก็ประมาณนี้ครับ ก็ รถไม่ค่อยได้ขี่
ก็มาเคาะสนิมมันซะหน่อยนะครับ
ก็สนิมจุกหน่อยก็ ด้วยจอดนานก็ของเสียเยอะ
โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
¿Cómo hacer para no tenerte? Las ganas que yo tengo. ¿Cómo hacer para no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto. Casi cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco. En un rato te busco, hoy te hago roco. Yeah, no hay nadie como tú, tú. Porque no hay nadie como tú, tú. No hay nadie como tú, tú. No hay nadie como tú.